สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูเส้นทางที่จะไปกางเต็นท์ที่ อำเภอประจันตคาม
ที่ทำ ทำ
จังหวัดปราจีนบุรี
เจมบุรี
ชื่อว่าอะไร
ฮะ
ชื่อว่าจุดอะไรกันนะ
อืม
แดนสนธยาแคมปิ้ง
นายา ปิง
เนี่ยให้ดูทางนะ ให้ดู วันนี้ให้ดูเฉพาะทาง เพราะว่า จะเป็นการไปกางเต็นท์เล่นน้ำตกกัน ใช่ไหม
ใช่
เป็นยังไงอันนา ถนนหนทางเป็นยังไงบ้าง
มันขรุขระแล้วก็ มันก็จะมีทางทางลงที่เสียวเป็นอย่างมาก
อ๋อ ทางลงภูเขา ใช่ไหม มันเป็นทางลงภูเขาใช่ไหม
ใช่
แล้วไปกางเต็นท์เนี่ยเป็นสนุกไหม
สนุก
น้ำเย็นไหม น้ำ
เย็นมากเลย และน้ำก็ไหลแรงด้วย
น้ำใสไหมคะ
เวลาโดนแดดก็จะใส
อ๋อ เนี่ยเราให้ดูระหว่างทาง น่ากลัวหรือเปล่า
อืมก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะ แต่ แต่ตอนเล่นน้ำอะมันก็จะเสียวนิดนึง
<laughs> เสียวอะไร
เสียว เสียวแบบไป เผื่อดีๆนอน นอนหลับอยู่ที่หลับตาอยู่ดีๆมันไปโผล่โผล่ฝั่งลึกอะ
ทางเลือกมันไหลไปกับน้ำเหรอ
ใช่
อ๋อ นี่ก็มีคนมาเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยนี่คือเส้นทางที่มัน
อืม
มันจะสูงชันใช่ไหม
ใช่ และจะมีตรงนึงหนูนึกว่าตูด ตูดตูดช้างนั่นน่ะ
อันเนี้ยก้อนหิน
นั่น นี่
<coughs> เหมือนตูดช้างเลย
ก้อนหินใช่ ที่จริงหนูมองดีๆมันก็เหมือนโอ่งในนะ
<laughs> ตกใจอ่ะ
ใช่
เป็นยังไง ทางไปเคยไปไหม หนูเคยไปไหม
ไม่นะ
มันเป็นลงภูเขาเลยเนี่ย เราลงภูเขาแบบนี้เลยนะ ถ้าฝนตกไม่แนะนำนะครับ ถ้าฝนตก
อืม
เพราะว่าขึ้นไม่ได้แน่นอน ต้องสำหรับ โฟร์วีล อย่างเดียว
มันมีน้ำ มันจะมีน้ำทางหนึ่งที่ไหลมาจาก น้ำ
แล้วตอนกางเต็นท์กลางคืนอากาศดีไหม
คือ ตอนกลาง
เย็นไหมกลางคืนตอนนอน
ไม่ค่อยเย็นแต่ประมาณดึกๆมันจะเย็น
อ๋อ ดึกๆจะหนาวเลย
เพราะว่าหมอกลง
อืม แต่ว่า แต่ว่าคลิปนี้เราไม่ได้ให้ดู เราไม่ให้ดู
ดู
การกางเต็นท์นะ
กลางเต็นท์
จะส่วนมากจะให้ดูถนน
น้อง
การ การเดินทางมากกว่า ดูสิ สูงไหมล่ะ
หนูถือใช่ไหมน่ะ
ใช่ อยู่กลางหุบเขาเลย เขาเรียกว่าแดนสนธยาแคมปิ้ง ที่ประจันตคามจังหวัดอะไรนะ
จังหวัดปราจีนบุรี
อืมเหรอ โอ้มีมีชาวบ้านมาทำสวนด้วย
อามป้าเห็นเห็นจิ๊บหนูไหม ผ่านไปเมื่อกี้
ก็รถมันสั่นไง ถ้าเราลงถนนมันชัน
ว้าว ตอนใกล้ๆถึงมันก็ สูงมากเลย
เป็นยังไง สูงเหรอ
สูงสูง
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดู เส้นทางการเดินทางเนี่ยดูช้าๆเลย นะครับ ถ่ายให้ เอฟ ซี ไปดูเส้นทางกัน เผื่อใครสนใจอยากจะพักผ่อนเงียบสงบ
แล้วหนูก็ถอยไกลเกินไปไหม
<laughs> เส้นทางก็ดี แต่ก็ไม่ถ้าถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ พอไปได้อยู่นะ
ไหนนะทางไหนนะ
นี่ไงก็ให้รถเขาดูไปเรื่อยๆรถหลบกันก็ลำบากหน่อยนึง เพราะเป็นลานกลางเต็นท์
ความมันแคบมากเลย
ใช่เป็นลานกลางเต็นท์เปิดใหม่ด้วยแหละ อาจจะอาจจะยังไม่พร้อม
แต่ที่
ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้
เบื่อมาก
<laughs>
ไม่มีอะไรให้ทำเลยเล่นโอโน่ก็เบื่อ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ ไม่มี
เล่นน้ำก็มีแต่ไข้
เล่นน้ำก็กลัวจะเป็นไข้ แต่น้ำเย็นมาก
เออ ทางทางนี้เปล่าที่ที่ใกล้ถึง
ใช่ใกล้ถึงแล้วนี่แหละถึงแล้ว เป็นลานกลางเต็นท์อยู่กลางหุบเขาเลย
อืม ใกล้ๆเขาไปที่ไปเล่นน้ำตกก็จะเห็นเขาเลย
ใช่อ๋อหนู หนูไปเล่นน้ำไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูอะสิ
เพราะว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วย
ใช่ไปเล่นน้ำอย่างเดียวไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย ก็มีแต่รูปภาพภาพนิ่ง
นี่ยังไงเสียวสุดๆเลย
ตรงเนี้ยนะ
ใช่
ไม่เสียวหรอ
ตอนแรกหนูนึกว่าสไลเดอร์
<laughs> สไลเดอร์อะไร ก็ถนนลงภูเขามันลงลงจากภูเขาแบบนี้แหละ น่าหนูจะไปอีกไหมเนี่ย
ฮะ
อยากไปอีกไหม
อยากไปวังน้ำเขียวมาก
อยากไปวังน้ำเขียวเหรอ โอเค เดี๋ยวทริปหน้านี้เราจะไปถ่ายไปให้ดู ว่าเราจะไปไหนนะ
เอ้
ถ่ายให้ เอฟ ซี ดู หนูบอก เอฟ ซี สิ ขอบคุณ เอฟ ซี ไหมที่ติดตาม
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นั่นไงเขา
ไหนถึงยัง
ถึงแล้วแต่ต้องไปอีกหน่อย นะ
นี่ไงไปแล้ว
ทำไมไปเร็วจ้า
เราจะกอภาพ เราจะกอภาพไปแบบเร็วๆเลย ถึงลานกลางเต็นท์แล้ว
แล้วก็จะ
แต่จะไม่ได้ดูลานกลางเต็นท์มากเท่าไหร่
นั่นไงเงา
เพราะว่าให้ดูเส้นทางการเดินทางมากกว่า
นั่นไงตรงที่เรากางเต็นท์
ถึงแล้วแดนสนธยาแคมปิ้ง
ไป
นี่การเล่นน้ำน้ำตกก็จะประมาณนี้
น้ำตกสาวน้อย
ใช่ ในกลางคืน
เกินคือ
อากาศดี แล้วก็มาดูเส้นทางกำกับ
ทาการกับ
สูงชันมาก ดูจาก ดูจากกล้องก็ได้ กล้องวางอยู่คอนโซลหน้ารถ หงายขึ้นฟ้าเลย
แล้วก็มีคนสลบไปหมดเลย
<laughs> คนเหนื่อย คนหลับ คนเพลียกันหมด ก็เลยนอนหมดเลย
เล่นน้ำมันจะเสร็จ
นู่นหน้ารถตั้งขึ้น
แม่ แล้วแม่เมื่อไหร่จะจบ
นี่แหละ ให้ ให้ เอฟ ซี ดูเส้นทางการขึ้นเขาลงเขา เพราะว่าเส้นทางที่ไปเนี่ย เหมือนเขาจะเพิ่งเบิกทางใหม่นะครับ
ป๊าบอกต้องมีสาระใช่ไหมอะสาระคือ
สรุปกางเต็นท์ตรงนี้ ไม่ให้ ไม่ได้ให้ดูรอบนี้ไม่ได้ให้ดูลานกางเต็นท์เลย ให้ดูเส้นทางการเดินทางเฉยๆ
จ้า
ถ้าหน้าฝน
ก็
ฝนตกก็ไม่แนะนำรถที่
แนะนำ
รถที่ไม่ใช่ โฟร์วีล แนะนำเป็น โฟร์วีล มากกว่า เพราะว่ากลัวมันจะลื่น เพราะว่าสูงสูงชันมาก ขึ้นลงภูเขาเลย
อืมและป๋าไม่เอาคลิปวิดีไม่เอาคลิปวิดีโอที่อันเราไปเล่นน้ำบ้านครูพีพีให้ดูหน่อยเหรอ
มันไม่ได้ไปกางเต็นท์นี่ไง เราถ่ายคลิปกางเต็นท์ไปละ
แล้ว
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่าน อันดาขอบคุณหน่อย
ขอบคุณว่าที่ติดตามนะ
ช่องไหน ช่องอันดา
จ้า
พาเพลิน Official
เพื่อน Official ใกล้จบแล้ว
ใกล้จะจบแล้ว ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูเส้นทางเฉยๆ การเดินทางของเราเป็นแบบนี้
ตอนมันตอนประมาณเส้นทางไหนนะที่หนูหลับ
เนี่ยพาอันดาไปกางเต็นท์เล่นน้ำตกก่อนจะเปิดเทอมนะครับ เพราะว่ามีเวลาไม่มาก ปิดเทอมอันดาลงมาแล้ว อังอาทิตย์ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย